หลายครั้งที่เรานอนไม่หลับ เกิดจากความเครียดสะสม ในคลิปนี้ตวงจะพาไปทำเครื่องดื่มสมุนไพร ที่ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายและนอนหลับสบายขึ้นค่ะ ส่วนผสมก็สามารถหาได้ง่าย ๆ มีเพียงใบเตยสด และดอกคาโมมายล์แห้งๆ ที่มีกลิ่นหอมละมุน และช่วยให้จิตใจสงบค่ะ เริ่มด้วยการใส่ใบเตยที่หั่นเรียบร้อย ลงไปในหม้อ แล้วตามด้วยดอกคาโมมายล์ที่มีกลิ่นหอมละมุน ต้มด้วยไฟอ่อนๆ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที จนไอน้ำหอมอบอวลไปทั่วห้องครัว จากนั้นให้กรองเอาแต่น้ำใส หอมหวาน รินใส่แก้ว เตรียมพร้อมสำหรับการดื่มเลย สีเหลืองอ่อนนุ่มนวลของน้ำใบเตย และกลิ่นหอมอุ่นๆนี้ที่จะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลาย เพียงแค่สูดกลิ่นหอมจากสมุนไพร ก็เหมือนปล่อยวางความเหนื่อยล้าไปได้ทันทีนะ เมื่อจิบเบาๆ จะรู้สึกได้ถึงความหอมหวานอ่อนโยนจากสิ่งสิ่งนี้ นี่คือความอบอุ่นจากสมุนไพรไทย ที่ใครๆก็ทำได้ง่ายๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะทุกๆท่าน แก้วเล็กๆนี้จะช่วยปลอบประโลมทั้งร่างกายและจิตใจ ให้ค่อยๆเข้าสู่ภาวะสงบ และค่อยๆพาเราสู่การนอนหลับที่ลึกและสบายกว่าที่เคย ต้องลองทำกันดูแล้วนะคะ สมุนไพรธรรมดา แต่สร้างความสุขที่ยิ่งใหญ่ให้กับค่ำคืนของเราได้อย่างง่ายดาย สวัสดีค่ะ